อืม เป็นโรงฆ่าเชื้อไปอย่าอยู่นาน
ฆ่าเชื้อก่อน
เขาฆ่าเชื้อมันมีแต่เคมีนะ อืมอยู่นาน นี่คือบริเวณด้านในนะครับ ซ้ายมืออ๋อเดินทะลุ ถอดรองเท้าแล้วก็เดินข้ามไป อ่ะวางนี่แหละลูก อืม วางที่เดียวกันนะ ตรงนี้อย่าไปเดินไกลลูก เนี่ยเออวางชั้นเดียวกัน
ไม่เปียกคือไม่เปียกไม่
<laughs> ไปเลยลูก
เจ็บขาก่อน
อู้ อุ้ยลื่นนะ บ่อโผล่ด้วย
ลื่นลื่นลื่นนะจ๊ะ
ลื่นนะ
ไม่อยากตีแล้วค่ะ
ข้างในนี่ลื่น ลื่นไหม นี่นะครับเขาเอาไข่มาถวายกัน แก้บนไข่ไง อ๋อนี่ไงที่ผิงอันบอกว่าที่ว่าปิดทองใช่ไหมนี่ไงปิดทองตรงนี้
บอก
แล้วไปเอาทองตรงไหนอะทองตรงนู้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อไปซื้อทองก่อนนะ มีทองปิดพระไหมฮะ
แผ่นละห้าบาท
เอาสี่แผ่น
อาศัยโซ่จ้ะ
ครับ อิงฟ้า อ่ะคนละสองแผ่นกับอาทิเอ้ยคนละแผ่น ให้กุ้งแผ่นหนึ่งเอาโผแผ่นหนึ่งแล้วก็หนูคนละแผ่นปะมีสี่แผ่น อ่ะปิดท้องก่อน เออคนละแผ่น เออมีทั้งหมดสี่แผ่นนะ
อ้าวแล้วมืออ่ะ
ไม่เป็นไร ให้โผให้โผให้โผ อ่ะไปไปไปเลย
แม่อีกอันนึงไม่ต้องให้ป๊าป๊า
เออไม่เป็นไรไปปิดปิด ไป
ชุดละเท่าไหร่อ่ะ
เอาบอกได้พ่อ
ห้า ยี่สิบ เอาไปไป ไปเลย ไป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 ปิดทองกันนะวันนี้ ปิดได้เลยลูกหนูต้องไปข้างหลังแหละข้างหน้าคงไม่ถึงหรอก ไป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 ข้างหลัง อ้อมไปข้างหลังอ่ะ อ๋อเออข้างในก็มีไปปิดข้างในดีกว่า ปิดข้างในดีกว่าฟ้าเนี่ยข้างในเยอะเลย เลือกเอาเลยลูกจะปิดองค์ไหน เยอะมากนู่น
ไม่ไม่ใช่พอดี
อ๋ออ่าอ่า
บอกว่ากินได้นะ
ได้ห้อง อี พี นะ อิงฟ้ามาลูก อ๋อเออหมดไม่เป็นไร อืม อ๋อเนี่ยทางนี้ อ่ะป้าป้าลูก โอ้นี่ไงเต็มเลย อุ้ยขอโทษครับ ค่อยๆเดินนะ
นี่เขาตัดแล้วไป เนื้อต้องไปวิเคราะห์นะโชคดีเนื้อดี
โอ้ องค์ใหญ่
นี่นี่ไม่ได้บ้านนะ ที่บ้านแรกนะเลี้ยงเราขึ้นไปตรง ตั้งใจนะเช่าทั้งทีนะ
อ๋อนี่ไงคล้ายๆบ้านละ
ก็ไม่เช่าไปเช่ามาเป็นบูไม่รู้ไม่
นี่ไงเหมือนกันเลยเนี่ย
นะ
นี่มาเช่าพระนะ
ไม่ขอไม่นะ
อุ้ยมีเป็นสีด้วย งั้น งั้นจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็มองสิหลงเลยก็